พูดถึงตัวของหุ้น Apple นะครับต้นปีอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่า แต่เชื่อไหมครับว่า year to date มาแล้วเนี่ยตอนนี้ปรับตัวสูงขึ้นหุ้นล่าสุดประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์นะครับต่อหนึ่งหุ้นตอนนี้ปรับตัวขึ้นมารวดเร็วมาก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับในปีเดียว แล้วก็ระยะหลังก็จะเห็นว่าตัวของ Market Cap เองเนี่ยที่เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย Apple ขึ้นมาถึงสาม trillion เนี่ยก็ใหญ่แล้ว ตอนนี้ในช่วงปลายเนี่ยสปริงขึ้นมาแรงมากตอนนี้ สามจุดห้าหนึ่ง trillion เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วน Nvidia ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามจุดสองห้า trillion ก็คือตามหลัง Apple อยู่นะครับ คุยเรื่องนี้เพราะอะไรครับกำลังจะไปอีกส่วนกันเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนบอกว่าการที่คน fever มาก ๆ เกี่ยวกับ AI ตรงฟองสบู่หรือเปล่า แล้วมันจะเหมือน ดอทคอม หรือไม่อย่างไรนะครับ ไปติดตามการวิเคราะห์ได้นะครับในช่วงของ Tech Brief ครับ ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเลยนะครับต้องบอกธีมหลักๆเลยที่เด่นมากๆก็คือเรื่องของตัว AI ปัญญาประดิษฐ์นะครับเพราะว่าหุ้นที่ให้ความเกี่ยวข้องนะครับกับตัว AI ให้ผลตอบแทนดีกว่าดัชนีหุ้นสหรัฐและก็ทั่วโลกเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย ทั้งนี้เป็นไปตามการวิเคราะห์ของ เจ พี Morgan ด้วยนะครับขณะที่ลอมบาร์ดโอเดียนะครับก็เป็นบริษัทบริหารความมั่งคั่งของสวิตเซอร์แลนด์บอกว่าการพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงของบรรดา AI นะครับและหุ้นเทคโนโลยีเองทำให้มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดคือ Market Cap ของหุ้นที่ใหญ่ที่สุด สิบ อันดับแรกของสหรัฐนะครับซึ่งส่วนใหญ่เลยนะครับเป็นหุ้นเทคโนโลยี มีสัดส่วนคิดเป็นประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยของทั้งตลาด โดยมีสัดส่วนตรงนี้ขยับขึ้นมาเกือบจะเท่ากับช่วงวิกฤต ดอทคอม ของปี สองพัน แล้ว ความร้อนแรงกระแส AI ทำให้ตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ากำลังเกิดภาวะฟองสบู่ในตลาดหุ้น แต่เป็นฟองสบู่ที่กระจุกตัวอยู่เฉพาะในกลุ่ม AI โดยเฉพาะยิ่งเลยผู้ผลิตชิป ทางด้านของเจมส์เฟอร์กูสันผู้ก่อตั้ง Macro Strategy Partnership มองว่าการกระจุกตัวแบบนี้มักจะมีจุดจบที่ไม่ดีสักเท่าไหร่เลย คุณสิริพรสุวรรณการนะครับเป็น Senior Managing Director Financial Advisory Head ของ Private Banking บอกว่าหุ้นเทคที่ขับเคลื่อนตลาดหุ้นสหรัฐตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงตอนนี้ เป็นเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงฟองสบู่ ดอทคอม ในทศวรรษที่ เก้าสิบ แล้วก็ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ตรงโน้นเลยก็คือในช่วงของ Wall Street Crash โน่นเลย สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ก็น่าจะมี สอง ทางนะครับ ก็คือจะเป็นแบบสอง scenarios หนึ่งเลยครับเศรษฐกิจโลกดีขึ้นต่อเนื่อง จะเกิดจากอานิสงส์ของเทคโนโลยี AI ช่วยทำให้ผลิตภาพหรือว่า productivity ตามด้วยการเติบโตของอุตสาหกรรมอื่น ๆ นักลงทุนค่อยๆ ย้ายฐานเงินทุนเนี่ยไปที่หุ้นกลุ่มอื่น กับสองเลยครับเป็นตรงกันข้ามกับแบบที่ หนึ่ง ฟองสบู่แตกนะครับเหมือนกันนะครับกับ ดอทคอม หลังจากที่ความคาดหวังของหุ้น AI เนี่ยปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่จะต้องดูคือว่าแล้วกำไรเติบโตทันความคาดหวังหรือเปล่า ถ้าไม่ทันเดี๋ยวก็อาจจะเป็นฟองสบู่ก็ได้ ทีนี้ ถามว่าที่บอกว่าแล้วจะเติบโตให้มันตอบแทนนะครับทางด้านของความคาดหวังขนาดไหน ก็คือจะต้องสร้างรายได้ปีละหกแสนล้านดอลลาร์จึงจะคุ้มเดวิดคานซึ่งเป็นนักวิเคราะห์จาก Sequoia Capital บอกว่าบริษัท AI ก็จะต้องมีรายได้นะครับประมาณ หกแสนล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี เพื่อใช้จ่ายโครงสร้างพื้นฐาน AI เช่น Data Center ตัวอย่างครับบริษัทอย่าง เอ ดับเบิลยู เอส นะครับ Amazon Web Services Google Meta Microsoft และอื่นๆอีกมากมาย ลงทุนอย่างหนักเลยนะครับกับโครงสร้างพื้นฐาน AI ในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งตัวเดวิดคาร์นบอกว่าเราอาจจะกำลังเห็นการเติบโตนะครับของฟองสบู่ทางการเงินนะครับทีนี้บทความหนึ่งของ Reuters โดย Lewis Krauskopf บอกว่าแม้ว่าตัวชี้วัดต่างๆ จะแสดงเห็นว่าความคลั่งไคล้ AI ยังไม่เท่านะครับกับช่วงพีคของ ดอทคอม แต่สามารถเห็นความคล้ายคลึงกันอยู่บ้าง หุ้น NVIDIA ปรับตัวขึ้นไปแล้วในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ สี่พันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ สี่สิบสาม เท่าตัว ราคาใกล้เคียงกับ Cisco อุปกรณ์เครือข่ายที่เคยพุ่งขึ้นประมาณ สี่พันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า ปีก่อน แล้วก็ถึงจุดสูงสุดเลยในปี สองพัน นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของ บี ที ไอ จี วิกฤต ดอทคอม ตอนนั้นจำได้ไหมครับว่าจบลงด้วยการที่ดัชนี NASDAQ เนี่ยร่วงลงไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุด ในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลงไปราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่แตกต่างและเป็นมุมมองเชิงบวกก็คือการเติบโตของกำไรที่สูงกว่า และความแพงของหุ้นยังไม่เทียบเท่ากันกับอดีตนะครับ ทีนี้ <coughs> บลูมเบิร์กรายงานบอกว่าบริษัทอย่าง NVIDIA Google Meta และ Microsoft ก็เดินหน้าทุ่มทุนนะครับอย่างเต็มตัวเลยเพื่อที่จะต้อนรับคลื่นลูกใหม่ แต่เวลาเดียวกันบริษัท Big Tech เหล่านี้ไม่วายที่จะมีการเตือนนะครับผ่านเอกสาร filing ที่บริษัทต้องส่งไปสู่สำนักงานกลตว่าการลงทุน AI มิได้ปราศจากความเสี่ยง และมันคือการเดิมพันของธุรกิจที่อาจนำสู่ปัญหาที่จะเป็นระดับความมั่นคงของบริษัทได้คำเตือนแบบนี้ครับถูกใส่เข้าไปในเอกสาร filing เนื้อหานะครับรายงานความเสี่ยงภายใต้หัวข้อปัจจัยความเสี่ยง ซึ่งมีเนื้อหาที่สรุปว่า Big Tech จะไม่มีความนะครับรับผิดชอบตามกฎหมายที่จะต้องชดใช้ค่าเสียหาย ถ้าเกิดว่ามันเกิดความเสียหายขึ้นจากความเสี่ยงที่คาดการได้ เช่น จากด้านสงครามนะครับการล้มลงของสถาบันการเงิน การถูกฟ้องร้องเพราะละเมิดลิขสิทธิ์เป็นต้น เพื่อให้แน่ใจว่านักลงทุนก่อนที่จะเดินหน้าลงทุน ต้องทำความเข้าใจกับปัจจัยเสี่ยงพวกนี้ และเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เขาพูดมาแล้วนะ เปิดเผยต่อสาธารณะไปแล้ว รายงานพวกนี้นะครับจำเป็นอย่างยิ่งเลยสถานการณ์ใช้เป็นเครื่องมือ เตือนสตินักลงทุนที่ตอนนี้ต้องยอมบรรยากาศตลาดนะครับว่าเจอกับภาวะที่ทุกคนเนี่ยตื่นเต้น excited บางคนตื่นเต้นแบบไม่ลืมหูลืมตา ดังนั้นก็เป็นบทความนะครับที่ออกมาเพื่อที่จะเตือนให้เราเห็นนะครับว่ายังไงก็ตามย้อนกลับไปดูครั้งหนึ่ง ดอทคอม คนก็เคยเฮโลเข้าไปแบบนี้ ที่สุดเจอปัญหา ครั้งนี้เองนะครับลงทุนก็ลงทุนแต่ด้วยสตินะครับ
อืมใช่ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่า ดอทคอม ครั้งนั้นเนี่ย Microsoft Google ก็อยู่ในยุคนั้นด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ยังเติบโตมาได้อย่างต่อเนื่องจนปัจจุบัน แต่ว่าก็มีหลายมิติที่เราต้องตามกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ adopt หรือว่าการใช้งานจริงนะคะ เฟสต่อไปของ AI นะคะว่าจะสามารถเข้ามาสู่เรื่องของภาคธุรกิจให้ทำเงินได้หรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะตีกลับไปเรื่องของตัวโครงสร้างพื้นฐานที่ยังคงเป็นที่ต้องการอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะ NVIDIA ราคาเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างมากทีเดียวในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ